เป็นลูกกำพร้าเอื้อยก็เป็นแม่ห้าง
อืม
เอื้อยเจ้าอายุจักปีน้อง
ประมาณสิบแปด
สิบแปด
สิบแปด
สิบเก้านั่นแหละเออ
ปี สิบแปดสิบเก้าปีเป็น
แม่น
โอ
แม่ห้างได้ลูกหนึ่ง้
อืม
เอาผัวเนี่ยเขาดองเท่าใด
เขาให้มีแต่ล้านหก
ล้านหก
ล้านหกโอ
แม่น
ป้า
้ยทุกคน
ราคาของพันที่สองน้องอยากได้หยัง
อยากได้ผัว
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 แม่น
อีหลีบ่น้อง
อีหลี
น้องบ่ได้ตั๋วบ่
บ่ได้ตั๋ว
คันถ้ามีคนมักนี่ทางใดน้องก็เอาได้บ่
เอาได้
โอ้แต่อย่าลืมเขาดองสามสิบล้านเนาะ
อืม
ก็คืออ่าเขาดองเอื้อยน้องล้านหก
ล้านหก
แม่น
เอากันแล้วสุดท้ายเขาเลิกกันปะกันเนาะ
กับเขาก็บ่ได้คืนอีกเนาะ
อืม
โอ
แม่น
ก็เขาบ่ได้เอาให้หยังเลย
้
บ่
คันเจ้าบ่ว่านี่คนอื่นบ่เชื่อได้ว่าเขาดองล้านหกอะ
ทุกคน แม่นอีหลีเด้
ล้านหกนี่เป็นเงินบาทนี่ตกอยู่ประมาณ
สองพันกว่าโดยโดย
บ้านน้องนี่เฮ็ดไร่หรือเฮ็ดนา
เฮ็ด เฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่แหละ ได้ผัวก็เอื้อยข้อยผู้เอื้อยกกนี่แหละ
โอ
อ๋อ
ผู้หนึ่ง้ไปไทย
โอ
ไปเฮ็ด้งานอยู่ไทยแล้ว
แม่น
โอ้แล้วสมมุติว่าคันเจ้ามีผู้ใหญ่ใจดีอยากไปเฮ็ดงานอ่าอยากซอยเจ้าไปเฮ็ดงานอยู่ไทยเจ้าไปได้บ่
ไปได้ ข้อยมีบัตรสปอร์ตแล้ว
ไปได้
นี่แหละ
มีแล้ว
แม่น
อ่าแล้วก็ให้ได้ยินคร่าวๆว่าเจ้ามีอ้ายอ่าเป็นคนพิการบ่
แม่น
โอ
โอ้
อ้ายก็
้
คนพิการอีก
อ้ายเป็นคนพิการเขาก็ซื้อเอา
อ๋อ
โอ
ตั้ง้แต่น้อยน้อย
อ้ายเป็นอ้ายที่เขาเจ้าซื้อบ่
แม่น
เป็นคายอดบ่น้อง
แม่น
อ๋อแต่ลาวบ่เวลาดำนาไทยไทยนากับลาวบ่ไทยบ่
ลาว
แล้วถ่ายได้บ่
โอ้
ไทยได้
ทุกคนเลย
โอ้
ใครที่เจ้ามีอ้ายอ่าขยันเนาะ
อืม
คันคนอื่นนี่แล้วทุกคนเลยเฮ็ดบ่ได้พี่น้องขามันโยดทุกคนหมู่บ้านน้องนี่บ่ได้มีสัญญาณโทรศัพท์ไปเล่นกลางคืน
แม่น
พุ่นอยู่หานอยู่พุ่น
อ๋อเวลากลางคืนบ่ต้องเปิดออนบ่น้อง
แม่น
ใครเวลากลางเว้นเป็นจังไดบ่ได้เล่น
บ่
คันสมมุติว่าผู้บ่าวทักหาเจ้านี่ต้องไปทักเวลาประมาณจักโมงเวลากลางคืนนี่น้อง
ข้อยมา ข้อยไปก็เจ็ดโมง
เจ็ดโมงกลางคืนเจ้ากลับ
แม่น
จักโมง
แปดเก้าโมงนี่แหละ
แปดเก้าโมง
อืม
แล้วแต่เน็ตเฮายังเนาะ
อืม
ถ้าเน็ตเบิดก็กลับไว
โอ้
เวลาน้องเติมเน็ตนี่ สิบพัน กีบนี่จักมื้อน้องเล่นได้
สามมื้อ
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 บ่
แม่น
แม่บ่ฮ้ายบ่เวลาจะอ่าเขาจะไปปลุกดึกๆนะ
บ่
อ๋อเวลาทางใดเฮือนผู้สาวนอนต้องไปขึ้นเฮือนทางนั้นเลย
แม่น
โอ
จึง้ได้เจ้าจึงฮู้ว่าผู้บ่าวหรือโจรมาลัก
ทุกคน
<laughs> บ่
บ่รู้แหละ
บ่ฮู้คันโจรก็คือแล้วเลย
แล้วเลย
เขาเอาของไปเบิด
<laughs>
โอ้ทุกคนเลยแบบว่าผู้บ่าวก็ต้องเข้าไปปลุกอยู่บ้านนอน
แม่น
หมู่บ้านเจ้าเนาะ
อืม
น้องว่าอหลีบ่ว่าอยากได้ผัว
อยากได้ผัวเว้าอีหลี
เอหลีเนาะน้องบ่ได้ตัวเนาะ
แม่น
น้องก็เป็นลูกกำพร้าอีหลีเนาะ
อืม
นี่พี่น้องถ้าผู้ใดอยากทักหาน้องถ้าผู้ใดอยากมักหักน้องก็สามารถทักหาได้ทุกคนเลยน้องก็มาแจกเฟซแจกไลน์แล้วพี่น้องหมู่บ้านนี้ต้องเข้าใจน้องกันพี่น้องเป็นหมู่บ้านลึกลับเป็นหมู่บ้านที่บ่มีสัญญาณโทรศัพท์ทุกคนหากผู้ใดรับชมคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้บ่มตาเฮ็ดคลิปตอนต่อไปอัปเดตวิถีชีวิตสาวลาวคลิปหน้าพบพ้อกันใหม่ขอกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบาย เจ้าซื้อในใดค่อยลืมแล้ว
ซื้อหน่อย
สาวน้อย
แม่
อายุจักปีแล้วเจ้านี่นะ
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดปีโอ้สาวโสดพี่น้องสาวสวยสาวบ้านปอนี่ได้สื่อเลยบ่เอาทุกคนมื้อนี้ได้พอสาวลาวสาวสวยพี่น้อง สาวดอนบ่แม่นสาวดอน <laughs> สาวน้อย <laughs> สาวน้อยคนงามพี่น้องเลยโอ้ยบ่มตาลงๆลืมๆเว้าว่าสาวดอนตลอดเลยพี่น้อง อันนี้สาวดอยหมู่บ้านปอโคกพี่น้องเพราะว่าอ่าน้องเพิ่นก็ไปซื้อเป๊ปซี่ซื้ออ่าน้ำหวานหลายๆพี่น้องเพราะว่าเขตหมู่บ้านน้องก็เป็นฮานซีเวนเล็กๆน้อยๆทุกคนเลยเป็นหมู่บ้านนอกที่สุดกับตัวเมืองพี่น้องเขตนี้ก็เป็นหมู่บ้านอ่ากว้างที่สุดพี่น้องมื้อนี้ได้พอสาวลาวสร้างเฟือกในป่าลึกในเขตชนบทหมู่บ้านปอโคกทุกคนเลยเอาสิกลับละบัดนี้โอ้ยังมีมีเงินถอนอีกเนาะ <laughs> โอ้ยผู้สาวงามบ่เอาเลย <laughs> เอามื้อนี้ตามติดวิถีชีวิตสาวสวยทุกคนหากันมาแต่ไสนี่น่ะ
มาซื้อน้ำหวาน
อ๋อมื้อเช้านี่น้องน้องไปไส
ไปเฮ็ดสาร
โอ้ได้หลายบ่
ได้หลาย
อ๋อสิไปขายบ่หรือว่าจังใด
เฮ็ดให้เอื้อยเฮา
เอื้อยใด
เอื้อยข้อยหั้นแหละ
สาวดอน
บ่แม่น
เอื้อยทางใดอีกนะ
ได้ผัวอยู่ซื้อขมวก
โอ้แสดงว่ามีเอื้อยหลายคนเนาะ
แม่น
เอาพี่น้องมาเยี่ยมมายามถึงเฮือนถึงศาลสาวน้อยคนสวยสาวลาวหมู่บ้านป่อทุกคนนี่ล่ะมาเยี่ยมมายามที่เฮือนถึงศาลน้องก็บ่เคยคุยทุกคนเลยป้าน้องซื้อหลายเลยทุกคนเลยน้องต้อนรับเป็นอย่างดีพี่น้องเอากินเลยไหมมักตัวใดเลือกเอาเลยนี่คือแม่เฒ่าเนาะนี่เนาะ
อย่าเลยอ่ะ
ขอบใจเด้อ
สบายดีเด้อแม่
สบาย
นี่
บันส่วน
บันส่วน <laughs> คันว่าภาษาลาวโอ้ยเก่งกว่าเฮาเด้
เก่งบ่
มันก็เป็นคนลาวเด้
คนไทยวะ
สะหวันนะเขต
อ๋อคนสวรรค์พ่อ
<laughs> คนสวรรณเขตเด้
อยู่แถวใดแม่สวรรค์เขตน้องเดินบ่
อยู่ บ้านโนนสะอาดที่เกิดอยู่ดง
บ้านโนนสะอาด
นี่
น้ำดงน้ำดู
เอามาเอามา
ดงน้ำด้วน
อยู่ท่าแห่นี่เคยอยู่ท่าแห่
ดงน้ำด้วนก็คือโอกาสพี่นะแม่นหรอวะ
อ๋อ
อืมพอดีย้ายเอาไปอยู่คนนี้
นี่ปีตามหาเลดเดบักกูลัก
ดงน้ำด้วนตะเกียนอยู่เกิดอยู่ท่าแห่
โอ
นี่เนี่ยเขาตั้งชื่อใหม่แล้วบ้านไหน
้
อ๋อ
บ้านดงน้ำด่วนก็เคยไปมีหมู่อยู่หั่นแต่ว่าเขาทางบ้านอันนี้แถวคือโอกาส
สมพรเนาะสาวน้อยเก่งภาษาลาวเนาะ
ข้างค่ายทหารให้เรา
ขนาด
เก่งหน่อยหนึ่ง
ขนาดค่อยก็เว้าบ่ค่อยแตกเลยภาษาลาว อันนี้บ่เอื้อยเจ้า
แม่น
อ๋อเอื้อยกกเนาะ
ผู้หลาย
สาวล่า
ย่างหนาบัง
สี่คนลูกสาว
เอออบัง
บาง <laughs> ลูกสาวล่าขาดองเพลงเนาะลูกสาวล่าเนาะ
บ่แพงส่ำใดดอก
เท่าใด
สามสิบ
สามสิบโอ้สามสิบพอเอาอยู่เด้อ
ได้นะกระดองนะ
สาม
สามสิบ
สามสิบล้าน
โอ้ กระดองลูกสาวล่ะสามสิบ
เพิ่นว่าบ่แพงดอกสามสิบล้านก็เอา
สาวน้อยเนาะ
เอาจัดไปจัดไปทุกคน
ที่รู้จักมื้อนี้มาพบว่าครั้งแรก
แม่
ครั้งที่สองเนาะมื้อนั้นอยู่งานแต่งงานแต่งเนาะ
เอื้อย
เอื้อยหรืออ้าย
เอื้อย
เอื้อยเนาะโอ้ ก็เลยมื้อนี้บ่าวไซก็ตามมาฮอดเฮือนเลยทุกคน
ก็แม่นง่ายเนาะเส้นทาง
แต่ว่าน้องเพิ่นก็ใจดีเลยตอนรับก็คืออันนี้น้ำเขาเอิ้นน้ำหยังเนาะบ่ฮู้
ได้ไอมามื้อนี้ถึงกันถึงซาน มีแฟนแล้วบ่หรือว่าจังใด
บ่
อีหลีบ่
อีหลี
ถ้ายังบ่มีก็สินอน ค้างคืนได้มื้อนี้
นอนได้
นอนได้บ่
น้องอ่ะ
โอ้
ไปทักหาน้องมื้อนั้นว่าไปหาได้บ่ได้อยู่น้องว่าคันอ่าบ่อยากเมื่อก็นอนได้โอ้ทุกคนเส้นทางขุด ขุดโหดๆเลยพี่น้องเอ้ยหมู่บ้านนี้พี่น้องเป็นหมู่บ้านที่น้องสุดๆกับตัวเมืองหมู่บ้านปอกโคกทุกคนถ้าผู้ใดใจบ่เกินร้อยก็ไปบ่ฮอดเจ้าบ่ถือหมู่บ้านเจ้าเนาะ
แม่
พี่ต้มหลายเอลีพี่น้องเอ้ย
บ่ต่ำสามสิบโลเนาะจากเมืองนอกนะ
เอ้า นางมักตัวใดกินเลยน้อง
กินตัวนี้
โอ้
เขาเอิ้นน้ำหยังอันนี้องุ่นบ่
แม่น
แม่น
แม่บ่นำ
องุ่นแม่นแหละองุ่น
น้ำองุ่นเนาะ
แม่น
เอ้า นั่นล่ะเป็นไง
สาวงามบ้านป่าบ้านป่าลึก แต่ก็ลึกโพดเส้นทางนะจนคอยขับรถ
อยู่ไสในหมู่เจ้านะสาวน้อย
ปื๊ด ทุกคนเลย
สาวนางเด้อยู่ไสเหิน
อยู่พุ่น
โอ้สาวนางมีมีแฟนแล้ว
บ่
ยัง
ยังบ่มี
โสดอย่างเดียว
โสดอย่างเดียว
โอ้โสดอย่างเดียว เวลาจะไปนอนเนี่ยจะนอนอยู่ไส
นอนอยู่เพื่อนนี่แหละ
จักคน
สาม
สามคน
คน
อ่ามื้อแรงเขาจะไปจอบเบิ่ง
มาโลด
คันพ่อบาไปเล่นเด้ ต้องไปเล่นอยู่เฮือนเจ้าบ่
แม่น
หรือว่าทักหา
เพราะว่าทักหาแล้วเขาก็มาเลย
เออทักหากับบ่มีสัญญาณแล้วเนาะหมู่บ้านเจ้าต้องนัดเวลาแต่กลางคืนเลยเนาะ
แม่น
สาวน้อย
หยัง
จะว่าวลีบ่ขดองเจ้าสามสิบล้าน
อีหลี
อีหลีบ่
บ่ได้ตัว
คันถ้ามีผู้บ่าวทักหาเจ้านี่ เจ้าสิฮับได้อีหลีบ่
หับได้
จะมาผู้บ่าวล้วนอยู่เท่าใด
สาวก็ได้
สาวก็ได้สาวปีขึ้นไปบ่
แม่น
สาวปีหรือว่าสาวลงมา
สาวลงมาก็ได้สาวปีขึ้นไปก็ได้
โอ้ได้เบิด
ได้
แม่น
นี่
ตอนนี้สาวน้อยอายุจักปีละ
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดแหละ
แม่น
โอ้สิบเจ็ดปี
โอ้อายุ
เริ่มเป็นสาวเลยเนาะ
แม่นเป็นสาว
สิบเจ็ดสิบแปดปีก็ผ่านอยู่พี่น้องเอ้ย
วันเกิดเจ้ามื้อใด
บ่ฮู้แหละ
ยังบ่ฮู้เลย
บ่เคยเป็นเกิดเลย
โอ้
เคย
เขตนี้แต่ละคนบ่ฮู้จักวันเกิดเลยเนาะ
แม่
บ่เคยจัดงานวันเกิดเลยบ่
บ่
บ่มีเลย
บ่มี
โอ้
มีแต่จัดบุญกินงะ
แม่น
กินงานนี่ม่วนเนาะมันคือสิม่วน
ก็พรบ่งบ่น้อง
ม่วนอยู่
ฮะ
ก็เขาพรอยู่
อ๋อพรทางสามหมู่บ้านเลยเนาะ
แม่น
เจ้าก็เคยพรอยู่บ่
ผ่านบ่หรือว่า
ก็เคยอยู่
เคยอยู่เนาะ
ผ่านงานแต่งนี่แอลออนคัก
อืม
นี่พี่น้องไปเยี่ยมไปยามสาวน้อยนี่คือคล้ายๆกับสาวตาเลยทุกคนเลย
แม่น
คือสองไอ้น้องเลยทุกคน
สตาอันนั้นตะยงนะ
ตะยง
โอ้
แต่สาวน้อยเป็นชนเผ่ามังกองสาวตาเป็นสาวตาโอ้ย
แม่นแม่นแม่น
เจ้าเคยเห็นบ่สาวตา
บ่รู้จัก
บ่รู้จักเลย
บ่ฮู้จัก <laughs> คนละอันนั้นเนาะคนละตัวเมือง
บ่รู้จักน้องว่ามื้อนี้กันหอนหลายทุกคนเลยเพื่อเดินทางหมู่บ้านอ่าปอโคกพี่น้องใกล้ที่สุดกับตัวเมืองเป็นหมู่บ้านลึกลับก็ว่าได้ทุกคนเลยหมู่บ้านนี้พี่น้อง
แม่น ไปน้ำไปแดดบ่ล่ะนึกว่ากินข้าวกับอาบัง
บ่
เจ้ารักแบ้บ่
บ่
<laughs>
แม่แต่เมื่อวานนี้
โอ
อ๋อได้แบ้มามาที่ไส
้ ถึก
แต่ดอง
ไปดอกกันบ่
ถึก นึกว่าถึกแฮวเจ้า
แม่
เออ
ข้าวสวนมัน
เมื่อนั้น
บ่
อ่าน้องน้องไปนอนหรือบ่หรือว่าน้องกลับเมื่อนั้นนะ
นอน
นอนเลย
แม่น
เป็นยังไงผู้บ่าวหลายบ่มื้อนั้น
หลายอยู่
<laughs> หลายอยู่
อ๋อแสดงว่าไปกับผู้บ่าวแล้วมื้อนั้น
บ่
ผู้บ่าวหล่ออยู่บ่
หล่ออยู่ แต่เขาบ่มัก
เขาบ่มัก
บ่
แม่น
แต่ก็สู้บ่าวใส่บ่ได้หล่อกว่า
เอาเอาเอาไปแล้วไปแล้วทีมงานหาวันนี้เห็นสาวสวยอยากจีบเองเลยบัดนี้
เออ แม่นอันน่ะอย่าดราม่ากันเด้อทุกคนมันเป็นแบบว่าคอนเทนต์นะอย่าไปดราม่าเลย
แม่นเฮาก็หยอกเนาะ
หลายๆคนก็บอกว่าบ่าวใส่ยังมักจีบผู้สาวจ้ะมันเป็นคอนเทนต์เนาะกันทุกคนอันนั้นสนใจก็ขอเฟซเอาเองเด้อ
ได้ได้สื่อเพจเจ้าน้อง
อันน่ะ
สาวน้อยลูกสาวหล้า
ภาษาลาวบ่
แม่น
อ๋อถ้าผู้ใดทักหาก็คือ
ภาษาลาวเนาะ จะต้องเปลี่ยนเป็นภาษาไทยแหละ
เขียนภาษา ภาษาอังกฤษได้บ่บ่ได้เนาะภาษาไทยเป็นบ่น้องอ่าน
บ่ได้
บ่ได้คำภาษาลาวได้ได้
ได้อยู่
ได้อยู่เนาะ
อืม
ได้อ่านแต่เฟซหั้นแหละ
อ๋อ
โอ
อ๋อ
้ เฮียนอยู่ห้องใดสาวน้อย
ถ้า
บ่ได้เรียน
บ่ได้เฮียนแต่พิมพ์เป็น
แม่น บ่
โอ้บ่เป็นถ้าผู้บ่าวเสร็จเนี่ยคือเสร็จเสียงเอาเลย
แม่น
โอ้คือแบบปิดความลับบ่ได้เด้คือแบบเสร็จเสียงเนี่ยต้องเปิดได้บ่ได้ยินเนี่ยเนาะนั่นน่ะ
ถ้าผู้ใดสนใจสาวน้อยคนสวยหมู่บ้านนี้ทุกคนทักไปเลยทุกคนเลย
แม่น
น้องบ่จำกัดอายุฮักเดียวใจเดียวเกียมไว้โลดค่าดองสามสิบล้าน
สามสิบล้านเอาเมื่อเลย
สมมุติว่าคันเจ้าอ่ามีคนอยากร่วมอยากแอนเจ้านี่จะว่าว่าค่าดองสามสิบล้านนี่เจ้าอ่าอยู่เฮือนผัวหรือว่าจะอยู่เฮือนอีพ่ออีแม่เวลาเอาเจ้านะ
ไปอยู่เรือนผัวตั่ว
อ๋อไปสู่ผู้บ่าวเนาะ
อ๋อ
แม่น
ส่วนหลายหมู่บ้านน้องนี่ไปสู่ผู้บ่าวเนาะไปอยู่เฮือนผัวทุกคนสามสิบล้านคำคำมีบ่
แม่น
บ่มีเนาะมีแต่งัว
บ่มี
บ่มี
งัว
มีแต่
งัวควาย
อ๋อ
อ๋อ
มีงัวจักโต
สอง
สองโต
สองโต
แม่น
มีแบจักโต
หนึ่ง
หนึ่งโต
หนึ่งโต
แม่น
หาจะเว้าว่าโสดอยู่ไสเพจบุ๊กเจ้า แจ้งมาเบิ่งเบิ่งดูให้ เอฟ ซี สบาย เอฟ ซี ทักหาเจ้า
เด้อทุกคนเด้อเตรียมแคปหน้าจอเด้อสาวโสดเตรียมแคปเอาหน้าจอเด้อ
สาวสิบเจ็ดปี
แม่น
แต่เป็นสาวหมู่บ้านลึกลับเด้อ
นี่ทุกคนแคปหน้าจอเอาเด้อนี่เด้อแคปหน้าจอเอาเป็นภาษาลาวเนาะสาวโสดอายุสิบเจ็ดปีค่าดองก็สามสิบล้านบ่ได้ตั๋วน้องเว้าเองแม่นบ่
แม่น
แม่น
บ่แม่นคอนเทนต์เด้อทุกคน
เพราะว่าเราไปหาน้องครั้งแรกเนาะ
แม่น
ครั้งแรกเลยน้องก็บอกคุยๆทุกคน
ทีมงานอยู่เฮานี่แบบบ่ได้อันน่ะขี้คุยดอกอันแจกทุกคนนั่นแหละ
แม่น
อันน่ะ
ถ้าเป็นไปได้แท้ก็
เออ
ยินดีนำ
ยินดีนำทีมงานเฮาบ่ได้อันน่ะปิดบังอิหยังเลยมีหยังก็เล่าให้ฟังเบิดทุกคน
สาวน้อยสมมุติว่าคันผู้บ่าวฝั่งไทยอยากล่มเจ้านี่ล่มได้บ่
ลงได้
เจ้าอยู่ได้ประเทศไทยบ่
อยู่ได้
อยู่ได้
แม่น
อ๋อคันผู้บ่าวฝั่งลาวอยากล่มก็ล่มได้
แม่น
บรูก็ล่มได้
แม่น
โอ้พี่น้องทางใดล่มได้เบิดแต่ติอย่าล่มเบาตากับเบาไส้เพิ่นว่าบ่ให้ล่ม
คนบ่หล่อ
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 หลายอยู่แหละ
อืมหล่ออยู่บ่
หลายอยู่
หล่อพอกระเทินได้
แม่น
อันนี้แม่นน้องเจ้าบ่นี่บ่
บ่
บ่แม่นเนาะน่า
ผู้ใดนี่น่ะ
น่าคือกันเนาะ
บ่แม่นมันต่าง
หลาย
ต่างบ่
อันนี้
อันนี้
อันนี้ขาวนี่ดำเด้
คนละสี
คนละสี
โอ้คนละสีเนาะ
เอาพี่น้องน้องว่าว่าบ่ติอ่าหนุ่มทางใดก็ล่มได้ทุกคนเด้หนุ่มอ่าพักถึงหนุ่มๆทางลายยังโสดก็สามารถจีบได้สาวน้อยคนสวยทุกคนหมู่บ้านน้องนี่มีจักคนผู้สาวน้อง
หลายคน ได้ห้าสิบคน
หลาย ห้าสิบคน
แม่น
โอ
โอ้
แต่ช่วยที่สุดก็คือมีแต่เจ้าผู้เดียวในหมู่บ้านเนาะ
้
บ่แม่น
นี่
บ่ได้อายเลาะมื้อนี้มีแต่สาวบ่สวยได้มีแต่เจ้าคนเดียวสวย
แม่นบ่
เจ้าทำโลดนี่เจ้าเทนพาไปมื้อนี้
เจ้าถิ่นเจ้าที่
เจ้าที่เจ้าทาง
เออ
โอ้ยทุกคนเลยหยอกแอดกันทุกคนบรรยากาศบ้านอันนั้นสาวนี่สาวอิหยังเนาะเขาลืมชื่อแล้วแหละ
น้อย
สาวน้อยก็คือ
สาวน้อย แต่บ่แม่นน้อยได้ใหญ่ได้โตได้
แม่นชื่อเราชื่อน้อยแต่ตัวเราใหญ่
เออ แม่นทุกคน
ม่วนๆบ้านเจ้าแต่ว่าเส้นทางเข้าหมู่บ้านเนี่ยโอ้ยบ่ไซนี่ขับรถตะกี้นี่ตกขี้ตมหลายรอบเลยทุกคนเลย
คนลำบากเนาะ
ยากยากไอ้ดิ
แต่อยากมาเยี่ยมมายามสาวน้อยก็บ่แม่นธรรมดาอยากเบิ่งตัวจริงพี่น้องอยากไปสัมผัสเบิ่งตัวจริงน้องโสดแท้หรือบ่พี่น้องเอ้ยปกติได้พ่อก็ได้พ่อแบบอยู่กลางทางตลอดแล้วก็อยู่อ่าได้พ่อแต่ละหมู่บ้านอื่นทุกคนน้องไปไปแขกทุกคน
แม่น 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 บ่ใช่เห็นอยู่งานดองสาวดอนมื้อนั้นครั้งแรกเด้อที่เห็นสาวน้อยแม่นบ่
แม่น
โอ้ก็เลยมื้อนี้ตามฮอดเฮือนเลยบ่ใส่เป็นคนแบบบ้าบอเกินแบบเส้นทางมันยากอะทุกคนฝนตกเนาะบ่ใส่ก็ยังลุยอ่ะเพื่อ เอฟ ซี ให้ให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมวิถีชีวิตชาวลาวว่าหมู่บ้านเขาเจ้ามันเป็นแบบใดอะนะทุกคนก็เลยอยากมื้อนี้ก็เลยอยากให้ทุกคนได้ชมบ่ใส่มาครั้งแรกรู้สึกว่าประทับใจทุกคนโอ้เขตหมู่บ้านนี่แต่ว่าเขาก็ต้อนรับทุกคนใจดีหลายนะผู้สาวนี่บอกเลย โคตรหลายอะทุกคน
โคตรสวย
เมียน
เซ็กซี่มีเสน่ห์แห้งหมู่บ้านนี่
แล้วก็ ตำหูบตำหูบทุกโรงงานเฮือนนะ
<laughs> แม่เจ้าก็ตำเป็นบ่หูบ่
โอ้โห
บ่
ตำเป็นบ่
บ่เป็น
บ่เป็น
แม่น
เดี๋ยวแล้ว
จะเป็นแต่ I love you เนาะ <laughs> นี
เป็นแต่ฮักเด้อ
ฮักเด้อนี่
่
ว่าวภาษาบรูด้วย
เอาเบิ่นไหม
เกิดเบิ่นไหม
คือคือ
<laughs> แต่ไม่แต่ไปเบิ่นคือเลย
เออ
อืม
อืมสาวสวยเด้อทุกคนสาวน้อย นะห้างนะห้างทุกคนเลย
เบิ่งมือเจ้าไอเห็นแวบๆมีของมันแล้ว
บ่
แม่นบ่
ซื้อเอง
ไอ้นี่นะ แม่นผู้บ่าวซื้อให้บ่
ซื้อเอง
เด้อทีมงานเนาะ
บ่แม่น
<laughs> อันนี้
เห็นเนาะ
ก็คือ
เห็นเนาะ
มีผู้บ่าวสามคนแล้วเนี่ยนะหนึ่งสองสาม
บ่มี
<laughs> ยังบ่มี
แม่น
อ๋อส่วนหลายเขตชนบทก็เขาเจ้าซื้อเองเนาะแล้วก็มาใส่ทุกคน
ไผสิซื้อให้
เวลาน้องอ่าหมู่บ้านน้องไปซื้อเครื่องไปซื้ออยู่ไสน้องมันไกลดีแต่ตัวเมือง
ก็ซื้ออยู่เมืองนอก
ไปซื้ออยู่เมืองนอกพู
อยู่เมืองนอกคือกันบ่
อืม
ป๊าด
อ๋อต้องไปกินข้าวเช้าอยู่พุ่น
ต้อง
อืม
อื
ต้องไปแต่เช้าอ่ะ
ม
ไปแต่เช้านี่
อืม
เพราะว่ามันไกลเลยเนาะ
ประมาณแปดโมงเก้าโมง
คันเราเดินทางช่วงนี้ก็ประมาณอ่าสองชั่วโมงปลายเด้
แม่นแม่น
ไกลอีหลีทุกคนเลย
คือเขาไปแต่เช้าเติบนะ
แต่เช้าเติบไป
เก้าโมงฮอดวีบ่ฮู้ลืมเบิ่งนาฬิกา
สิบ สิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมงบ่มาเบิ่งมือเจ้าได้ยังเต็มไปเลยของมันบ่ ใช่ว่าโสดว่าแว่นมันเต็มเลยข้อมือ
บ่
บ่แม่นบ่
อืม ซื้อเอง
แม่ ซื้อเอง
อืม
เอาบ่บ่ใส่ซื้อให้
เอ้า
เอาคำแล้วเนาะ
แม่น
เอาคำบ่โอ้เอาทองทองคำเนาะ
<laughs>
แว่นมันแต่กลายเป็น ของขวัญ
ผู้สาว
แม่น
โอ้ยทุกคนเลย พอใส่นี่คันซื้อนี่กลับมานี่มีงานแต่งแล้วแล้วเลยลงอันนั้นมากรุงเทพนี่พอดีทางนี้แต่งงานแล้ว คือแบบของขวัญกลายเป็นของมันเลยทีเดียวเอ้ยแต่นี่ของมัน กลายเป็นของขวัญ เมื่อนั้นไปเห็นอยู่งานดองก็เลยมื้อนี้ตามฮอดเฮือนเลยมันไส้อ่ะสิตะแพงคืนน่ะนะ เป็นตะอุ้มไว้นะ <laughs> ยันถือกี่พุ่น แต่เส้นทางเข้าหมู่บ้านเจ้าคักอีหลีเนาะโอ้ย กางเกงข่อยจน
ทางก็ยากยาก
เลอะเบิด ยามนี้เจ้าก็บ่ได้ออกเมืองแล้วเนาะ เอาคือกันบ่
แม่น
อ๋อ
ป่าเส้นทางโหดแม่นแม่นผู้ใดขับรถให้น้องเวลาเข้าเมืองหั้นนะ
ขับเอง
ป้าเก่งเลยเนาะ
เก่งเนาะเจ้า
บ่ได้ล่มเลยบ่
บ่
โอ้
โตน้อย
ขนาดเฮาไปมื้อนี้มีแต่สองคนผู้ชายตัวโอ้ลมตลอดเลย ขี้ตมบักหลายๆเลยทุกคน
โตน้อยแต่ใจเราใหญ่
แม่น
ใหญ่กว่ารถจักรอีกคำ
มันซิมนี่เนาะหมู่บ้านเจ้าแบบเขาเจ้าเคยอ่าไปเส้นทางโหดๆ
แม่น แม่นยอมรับว่าเก่งอีหลีเจ้านะขับรถได้แต่ก็ถามอ้ายนี่นี่ล้มลุกคลุกคลานกว่าจะฮอดบ้านเจ้านะ ถ้ายังอีกประมาณสองกิโลนี่ค่อยกลับแล้วตะกี้นี่นะ
สาวน้อยอยู่เฮือนเจ้ามีจักคนน้อง
หนึ่งสองสามสี่คน
สามสี่คนบ่
สี่คน
แต่เจ้า
แล้วก็มีอ้ายบ่
มีแต่ผู้เดียวนี่แหละ
อ๋อ
อ๋อเจ้าลูกลูกสาวล่ะ
ลูกสาวลาไอ้พ่อเด้
อ่ะบัดนี้
เสียแล้ว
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 โอ้น้องเป็นลูกกำพร้าบ่น้อง
แม่น
อ๋อยังแต่แม่กับอ้าย
อ๋อ
แม่น
โอ้
กับเอื้อย
เอื้อย
เอื้อย
อืม
เอื้อย
เอื้อยเป็นแม่ฮ้างแล้วเดี๋ยวนี้
เป็นแม่ฮ้างแล้ว
โอ้เป็นแม่ฮ้างแล้ว
อืม
ตอนนั้นเราเอาผัวอยู่บ้านใดเนาะ
อยู่บ้านละเบา
บ้านละเบ้า
มาละเบ้า
แม่น
ได้ลูกเลยบ่
คุณลูกลาว
จักคน
หนึ่ง
หนึ่งคน
หนึ่งคน
อืม
เป็นหยังคือเอ่อเอื้อยคือเป็นแม่ฮ้างเป็นหยังผัวเราบ่มักหรือว่าจั่งใด
ผัวเรามักยา
อ๋อติดยาเนาะ
อ๋อติดยา
แม่น
ก็เลยเลิกกันอยู่นำกันบ่ได้
แม่น
หลังจากที่เลิกกันแล้วอ่าเอื้อยของน้องนี่เขาเจ้าเสียบ่ค่ะอิหยังค่าดองอิหยัง
บ่
บ่ได้เสียเลย
บ่ได้เสียเลย
แม่น
มีแต่ไอ้มือลูกน้อยอยู่เฮือนอีพ่ออีแม่
อืม
อื
ก็คือกับเฮือนอีพ่ออ่าอีแม่ก็คืออีพ่อก็บ่มีแล้ว
ม
แม่น
ตอนเราเอาผัวอีพ่อยังบ่
เสียแล้วแต่ข้อยแต่น้อยน้อยพู้น
เสียแล้ว โอ้ทุกคนเลยคันเฮาบ่ได้ถามเรื่องราวคร่าวๆน้องบ่รู้จักเนาะ
แม่นบ่ฮู้อีหลี
ว่าน้องเป็นลูกกำพร้าเด้ทุกคนเป็นน่าสงสารพี่น้องเอ้ยเห็นว่าน้องอ่า นั่งเล่นยิ้มอ่าหัวม่วนซัวแซวเนาะ
แม่น
คิดว่าน้องก็บ่มีหยังทุกคนเลยสุดท้ายน้องเป็นลูกกำพร้าพี่น้อง ก็คือเฮือนน้องห้าคนเนาะ
แม่น
โอ้เป็นลูกกำพร้าพี่น้องความพันน้องในอนาคตน้องอยากได้หยังน้อง
อยากได้โทรศัพท์
ได้โทรศัพท์บ่
โทรศัพท์นี่เล่น
แม่น
โอ
บ่ได้บ่
้
มันเพแล้ว
เป็นหยังโทรศัพท์นี้น้อง
ฟ้าแตกหมดเลย
เบิ่ง มันแตกแล้วบ่
แม่น
แม่น
โอ้หมุนหมดเลยทุกคนเลยก็คือเพราะว่าน้องอยากได้โทรศัพท์นี่เพราะว่าน้องก็บ่มีไผหาเงินหาคำเนาะ
หมุนหมดแล้ว
แม่น
เป็นลูกกำพร้าเอื้อยก็เป็นแม่ฮ้าง
อืม
เอื้อยเจ้าอายุจักปีน้อง
ประมาณสิบแปด
สิบแปด
สิบแปด
สิบเก้านี่แหละเออ
ปี สิบแปดสิบเก้าปี
แม่น
เป็นแม่ฮ้างได้ลูกหนึ่ง
โอ้
อืม
โอ้ ตอนเนาะอ่าเอื้อยเจ้าเอาผัวเนี่ยเขาดองเท่าใด
เขาให้มีแต่ล้านหก
ล้านหก
ล้านหกโอ
แม่น
ป้า
้ยทุกคน คัน
ส่วนขาดองเจ้าเจ้าสิเอาสามสิบเนาะ
อืม
พอให้แม่ซื้อข้าวซื้อน้ำเนาะ
อืม
แล้วก็ของพันที่สองน้องอยากได้หยัง
อยากได้ผัว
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 แม่น
อีหลีบ่น้อง
อีหลี
น้องบ่ได้ตั๋วบ่
บ่ได้ตั๋ว
คันถ้ามีคนมักนี่ทางใดน้องก็เอาได้บ่
เอาได้
โอ้แต่อย่าลืมขาดองสามสิบล้านเนาะ
อืม
ก็คืออ่าขาดองเอื้อยน้องล้านหก
ล้านหก
แม่น
เอากันแล้วสุดท้ายเขาเลิกกันปะกันเนาะ
อืม
กับเขาก็บ่ได้คืนอีกเนาะ
โอ
แม่น
ก็เขาบ่ได้เอาให้หยังเลย
้
บ่
คันเจ้าบ่เว้านี่คนอื่นบ่เชื่อได้ว่าเขาดองล้านหกอะ
ทุกคน แม่นอีหลีเด้
ล้านหกนี่เป็นเงินบาทนี่ตกอยู่ประมาณ
สองพันกว่า
สามพัน สามพันกว่าๆ
สามพันกับล้านแปดอีก สองพันกว่า
แม่นบ่
อืม
โอ้ทุกคนเด้อ
โอ้เป็นน่าสงสารเลยทุกคนเลย
บ่แม่นคอนเทนต์เด้อทุกคนบ่แม่นคอนเทนต์เด้ออันนี้คือน้องเว้าอีหลีนะ
บ่สาวน้อยเวลาเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนแล้วก็เจ้ากับอีแม่อ้ายบ่เฮ็ดเฮ็ดบ่
บางเทื่อข้อยเอาหลาน
โอ้
อืม
เอื้อยเฮ็ด
โดยโดยโดย
บ้านน้องนี่เฮ็ดไร่หรือเฮ็ดนา
เฮ็ด เฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่แหละ
โอ้เรือนเจ้านี่มีทั้งนาทั้งไร่
อ๋อ
แม่น
ขยันเนาะ โอ
แสดงว่าอยู่เฮือนเจ้านี่ผู้ชายบ่หลายเนาะมีแต่ผู้
้
อืม
หญิง
อืม
ผู้หญิงผู้หญิงจักคนผู้หญิง
อืม
สี่คน
สี่คน โอ้ผู้ชายคนหนึ่ง
ได้ผัวสอง
มีผัวอีกแล้ว
บ่ได้ผัวก็เอื้อยข้อยผู้เอื้อยกกนั่นแหละ
โอ
อ๋อ
ผู้หนึ่ง้ไปไทย
โอ
ไปเฮ็ด้งานอยู่ไทยแล้ว
แม่น
โอ
โอ้ถ้าสมมุติ้ว่าคันเจ้ามีผู้ใหญ่ใจดีอยากไปเฮ็ดงานอ่าอยากซอยเจ้าไปเฮ็ดงานอยู่ไทยเจ้าไปได้บ่
ไปได้ข้อยมีบัตรสปอร์ตแล้ว
ไปได้
นี่ล่ะ
มีแล้ว
แม่น
โอ
ไปเลยสามเมื่อน้ำเบาใส่เลย
้ มีพาสปอร์ตแล้วทุกคน
<laughs> เมื่อน้ำเบาใส่เลยเด้อ
ขนาดบอมตาเคยไปสวรรณเขตยังบ่มีบัตรประจำตัว <laughs> โอ้ยพี่น้องถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีอยากสนับสนุนน้องก็สามารถติดต่อน้องได้เพราะว่าน้องเป็นลูกของพาทุกคนเลยก็เป็นน่าสงสารน้องข้ามไปประเทศไทยได้พี่น้องน้องมีพาสปอร์ตครบสดพี่น้องเอ้ยคันบ่มีไผหาเงินหาคำก็บ่มีแล้วเนาะมี
แม่น
แม่น
แต่น้องแล้วก็เอื้อย
แม่น
โอ้ อ่ะแล้วก็ให้ได้ยินข่าวๆว่าเจ้ามีอ้ายอ่าเป็นคนพิการบ่
แม่น
โอ
โอ้
อ้ายก็
้
คนพิการอีก
อ้ายเป็นคนพิการเขาก็ซื้อเอา
อ๋อ
โอ
ตั้ง้แต่น้อยน้อย
อ้ายเป็นอ้ายที่เขาเจ้าสื่อบ่
แม่น
เป็นคายอดบ่น้อง
แม่น
อ๋อแต่ลาบ่เวลาดำนาไทยไทยนาก็ลาบ่ไทยบ่
ลาว
แล้วถ่ายได้บ่
โอ้
ไทยได้
ทุกคนเลย
โอ้
ใครที่เจ้ามีอ้ายอ่าขยันเนาะ
อืม
คันคนอื่นนี่แล้วทุกคนเลยเฮ็ดบ่ได้พี่น้องขามันโยดทุกคน
แม่น
ก็เป็นน่าสงสารสน้อยหลายทุกคนเลยมาเยี่ยมมายามมื้อนี้น้องก็อ่าเล่าเรื่องราวก็เป็นตาไอ้ต้นน้องหลายพี่น้องความพันน้องอ่าตอนนี้จะได้โทรศัพท์คือมือคู่ๆอันนี้ก็โทรศัพท์เก่า ลิ้นบ่ได้แล้วทุกคนเจ้าซื้อมาเท่าใดนี่น้อง
ล้านห้า
ไป
ล้านห้าล้านห้าตะกี้เนาะ
อืม
ไปซื้อให้ผู้บ่าวบ่
อือพี่น้อง
บ่เอื้อย
เบิ่งนี่ทุกคน
เอื้อย
อ่าโทรศัพท์หมู่คู่ช่วงนี้ส่วนหลายเขาเจ้าก็ต้องใส่
แม่น
iPhone iPad พี่น้องส่วนน้องก็ใส่
แม่น
Android ธรรมดาคอมพันที่สองน้องว่าว่าอยากได้แฟนคือหมู่คู่เพราะว่าอยากเลี้ยงอ่าอีเมบ่มีไผเบิ่งแยงพี่น้องเอ้ยน้องก็เป็นลูกคำผาคำพ่อพี่น้องเป็นน่าสงสารนะทุกคน บ่น้องหมู่บ้านน้องนี่บ่ได้มีสัญญาณโทรศัพท์ไปเล่นกลางคืน
พุ่นอยู่หานอยู่พุ่น
อ๋อเวลากลางคืนบ่ต้องเปิดออนบ่น้อง
แม่น
ใครเวลากลางเว้นเป็นจังไดบ่ได้เล่น
บ่
คันสมมุติว่าผู้บ่าวทักหาเจ้านี่ต้องไปทักเวลาประมาณจักโมงเวลากลางคืนนี่น้อง
ข้อยมา ข้อยไปก็เจ็ดโมง
เจ็ดโมงกลางคืนเจ้ากลับ
แม่น
จักโมง
แปดเก้าโมงนี่แหละ
แปดเก้าโมง
อืม
แล้วแต่เน็ตเฮายังเนาะ
อืม
ถ้าเน็ตเบิดก็กลับไว้
โอ้
เวลาน้องเติมเน็ตนี่ สิบพัน กีบนี่จักมื้อน้องเรียนได้
สามมื้อ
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 แม่น
โอ้น้องน้องบ่ได้ตั้งเป็นรายเดือนบ่
บ่แล้ว
บ่
โอ
โอ้
ทุกคนเอ้ยกะหมู่บ้านนี่กะต้องเข้าใจนำกันทุกคนถ้าอยากทักหาสาวลาวบ่แม่นสาวลาวคุยๆเด้อ
สัญญาณบ่มี
สัญญาณบ่มีเวลาทักหาน้องก็คือต้องทักเวลากลางคืนทุกคนเลย
<laughs> แม่น
หมู่บ้านไม่มีสัญญาณโทรศัพท์เป็นหมู่บ้านนอกที่สุดกับตัวเมืองพี่น้องเอ้ย
บ่มีอีหลีเอายกโทรศัพท์ขึ้นมาคันว่ามีสัญญาณหลายๆคนบอกว่าคิดตัวนะให้น้องเปิดเลย บ่มีสัญญาณทุกคน นี่เบิ่งเด้อทุกคนเด้อ
บ่มีเลยเนาะบ่มีจักขีดเลยเนาะ
แม่น
อืม
นี่ทุกคน้
โอ มิดจอยเลย
กากบาทเลย <laughs> บ่มีสัญญาณสัญญาณบ่ขึ้น
บ่มีสัญญาณเด้อหมู่บ้านนี้
สัญญาณโทรมี แต่เน็ตบ่ขึ้นทุกคน โอ้ทุกคนคัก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 เดี๋ยวมาแรงก่อนบ่ใส่จะเข้าไปปลุก <laughs> ได้บ่
ได้
อีอันว่าเขาบ่ว่าว่าโจรบ่
อีแม่ อีแม่บ่ฮ้ายบ่เวลาจะอ่าเขาเจ้าไปปลุกดึกๆนะ
บ่
อ๋อเวลาทางในเฮือนผู้สาวนอนต้องไปขึ้นเฮือนทางนั้นเลย
แม่น
โอ
จึง้ได้เจ้าจึงฮู้ว่าผู้บ่าวหรือโจรมาลัก
ทุกคน
<laughs> บ่
บ่ฮู้แหละ
บ่ฮู้คันโจรก็คือแล้วเลย
แล้วเลย
เขาเอาของไปเบิด
<laughs>
โอ้ทุกคนเลยแบบว่าผู้บ่าวก็ต้องเข้าไปปลุกอยู่บ้านนอน
แม่น
หมู่บ้านเจ้าเนาะ
อืม
อืม
หยัง
ตอนนี้อ้ายกลับกันเด้อ
โดย
ขอขอบใจหลายๆที่มาลิ้นมาแอ่งกับอ้ายน้องว่าอีหลีบ่ว่าอยากได้ผัว
อยากได้ผัวเว้าอีหลี
อีหลีเนาะน้องบ่ได้ตัวเนาะ
แม่น
น้องก็เป็นลูกกำพร้าอีหลีเนาะ
อืม
นี่พี่น้องถ้าผู้ใดอยากอาทักหาน้องถ้าผู้ใดอยากมักฮักน้องก็สามารถทักหาได้ทุกคนเลยน้องก็มาแจกเฟซแจกไลน์แล้วพี่น้องหมู่บ้านนี้ต้องเข้าใจน้องกันพี่น้องเป็นหมู่บ้านลึกลับเป็นหมู่บ้านที่บ่มีสัญญาณโทรศัพท์ทุกคนหากผู้ใดรับชมคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้บอมตาเฮ็ดคลิปตอนต่อไปอัปเดตวิถีชีวิตสาวลาวคลิปหน้าพบพ้อกันใหม่ขอกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบาย